สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาหาหน่อพี่น้อง มาหาหน่อ มาหาหน่อมื้อนี้ โอ้ บักใหญ่เลยท่านผู้ชม มาหัก ฮะ โอ้ สองสามอันเลยพี่น้อง กำลังขึ้นเลยนี่ เออ หัก เอา หักเอา ออกดี ออกดีพี่น้อง หักแล้วนะ ปัวโลด เออ ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง หน่อขาวๆ หน่อขาวๆ เลยพี่น้อง
หยังแดงเนาะ เอาไปต้ม โอ้
ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ นั่นหนึ่งฮะ ตัดจ้ำๆ ตัดลงอีก แตก เบิดแล้วบ่ สามอันพี่น้อง ก้อนนี้ ก้อนนี้นะสามอัน สามอัน สามหน่อ สามหน่อ เบิ่งฝั่งนี้มีบ่ โอ้ ฝั่งนี้จะมันขึ้นสูงเลยท่านผู้ชมเอ้ย ขึ้นสูงแล้วฝั่งนี้ โอ้ ขึ้นสูงนี่ ท่วมหัวแล้ว ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น มีบ่ ฮะ เห็นบ่ เห็นบ่ หม่องนี้บ่จะเอาตอน ใส่ กำลังขึ้นแม่นบ่ โอ้ กำลังเป็นหน่อเลยท่านผู้ชม กำลังพ่นขึ้นจากดินเลย
หน่อขาว
ขาวจั๊วะเลยเห็นบ่ ขาวจั๊วะ น้อยๆ ก็ขาวดีนี่ กำลังขึ้นเด่น กำลังดีพี่น้อง
อันนี้แล้วไปต้มเสีย
นี่อันอยู่นี่อันหนึ่ง อยู่นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่งท่านผู้ชม มาหาหน่อ มาหาหน่อ สามสี่อันแล้ว มีอีกบ่ โอ้ กำลังขึ้นนั่นเด้ สองสามอัน นี่ นี่ กำลังขึ้นขาวจั๊วะเลยท่านผู้ชม ยังต้มแซ่บเด้น้อยๆ โอ้ กำลังขึ้น จั่งใด๋ก็ กำลังขึ้นเป็นหน่อเป็นหน่อเลยท่านผู้ชม เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้มันใหญ่ ว่า เอาหกหลายก็บ่ได้เด้ ป่ามันหกโพด ย้านงูเด้พี่น้อง ย้านงูฉกเอาหน้าเอาเด้ งูหลายเด้แถวนี้ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ แต่ก็จนเหี่ยวเว้ย สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้ป่าแถวนี้ งูหลายเด้พี่น้อง งูสิงหลายเด้ มีจงอางพุ้นแหล้ว เห็นบ่ พี่ ทางพี่ สายป่า ป่าหน่อไม้พี่น้อง โอ้ ฮอดพุ้นแล้ว มีแต่ป่าหน่อไม้ทั้งนั้นแหละฮอดพุ้น เด้ ขาวจั๊วะเลย เห็นแต่ปลาย สองอัน สองอันอยู่นี่ เห็นแต่ปลายสองอันเลยท่านผู้ชมเลย นี่ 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 ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ มีบ่ ถ้าหาอยู่ในได้ไงวะ เฮ้ย ไปลองเบิ่ง บ้า น่าสิมีได้อยู่ใน น่าสิขาวจั๊วะได้อยู่ใน นะท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆ หาหน่อยามแลงมื้อนี้พี่น้อง หาหน่อไปลวกจิ้มพริก ไปต้มจิ้มแจ่วกะปิมื้อนี้ มา มา มาชมนำกัน มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง เฮาก็บ่ได้มาเฮิงแหละพี่น้องเอ้ย ห่างหายไปนาน บ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง งานหลาย บ่มีเวลาว่างเลย บ่ขึ้นบ่ แหม ตัวนี้แหละป่าไผ่นี่แหละ มันขึ้นแถวนี้แหละ บ่เข้าส่องเบิ่งยังบ่เห็น <laughs> อาศัยว่าที่ว่าแนมเห็นจั่งเอาเด้ บ่ได้เข้าไปส่องเบิ่ง บ่เข้าไปหาคักปานนั้นเด้ ป่ามันหก ป่ามันตึบโพดพี่น้อง ປ່າມັນຮົກໂພດ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປ. ນີ້ກໍປ່າມັນ ປ່າມັນທ່ານຜູ້ຊົມ. ອາກາດຍາມແລງມື້ນີ້ ຕາເວັນໃກ້ຊິຕົກແລ້ວ ຕາເວັນກໍໃກ້ຊິຕົກພູແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ ມາຫາຢູ່ຫາກິນຍາມແລງມື້ນີ້. ໂອ້ ຕົ້ນນີ້ຄືຫ່ຽວແລ້ວວະ ບໍ່ໄດ້ມາເຫິງ ອັນນີ້ຖ້ວມຫົວເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຂຶ້ນຍາວແລ້ວນີ້. ຫຶ ຍັງວະ ຍັງວະ ແກກໆໆໆຢູ່ໃນວະ. ອັນຕະລາຍ ອັນຕະລາຍ. ມີບໍ່? ມີຢູ່ ມີຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ມາ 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 ເອົາມາເບິ່ງມາລຸ້ນ. ໂອ້ ຫັກພວດໆເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ນີ້ກໍໜໍ່ ໜໍ່ໄຜ່ລວກກັນມັນ. ໂອ້ ຄືສີແດງໆວະ ໜໍ່ແປກໆວະ. ມີອັນດຽວແມ່ນບໍ່? ມີບໍ່ກ່ອນນະ? ຮະ? ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຫັກ ກຳລັງຫັກ ກຳລັງຊິຫັກ. ກຳລັງຊິຫັກເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ຫັກດັງພວດໆເລີຍ. ໂອ້ ນີ້ກໍໜໍ່ໃຫຍ່ວະ ຂາວໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ ອັນຄ້າຍໆໜໍ່ໄລ່. ກຳລັງຫັກຢູ່ເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ມັນຮົກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປ. ຂາວຈົວະໆ ມີແຕ່ໜໍ່ຂາວໆມັນ. ອັນນັ້ນຄືບໍ່ເອົາ ເອົາແລ້ວບໍ່ອັນນັ້ນ?
ອັນນີ້ກໍແຕກແລ້ວ.
ໂອ້ ມີແຕ່ໜໍ່ຂາວໆທັງນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໜໍ່ຂາວໆ ຂາວຈົວະ ຂາວຈົວະ. ແປັບໜຶ່ງ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ໄດ້ຫຼາຍຍອດ 10 ກວ່າຍອດແລ້ວ. 10 ກວ່າຍອດເດີ. ມີບໍ່? ກໍຮົກເວີຍ ຄ່ຳມືດແລ້ວ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍຈະມັນຂຶ້ນສູງພີ່ນ້ອງ ນີ້ແມ ຂຶ້ນສູງແລ້ວນີ້ພີ່. ເຮົາຊິບໍ່ເອົາມັນ ປ່ອຍມັນເປັນໄມ້ໄປເລີຍ. ສູງຫຼາຍກໍບໍ່ເອົາ ສູງຫຼາຍກໍບໍ່ເອົາເດ້. ສາວ ມີບໍ່? ຫາໜໍ່ ຫາໜໍ່. ຄືຮົກ ຄືຮົກແທ້ວະ. ປ່າຮົກກະເດຍກະດໍແທ້. ສ່ອງຫາເບິ່ງ ໂອ້ ໃບກະເດົາ ມີເຫັນໃບກະເດົາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ດິນແຂງ. ຮະ? ໜໍ່ໄມ້ບໍ່? ໂອ້ ຫ່ຽວເບິດແລ້ວ. ຍາມໜໍ່ໄມ້ມັນບໍ່ອຶດ ເລືອກກິນໄດ້ຢູ່ຍາມນີ້. ຍາມແລ້ງເສັດເລີຍແນວນີ້ກະ. ໂອ້ ຍາມນີ້ກະເອົາເລີຍວະ. ວ່າຊິບໍ່ເອົາກໍເລີຍເອົາຊ້ຳ. ວ່າຊິບໍ່ເອົາແລ້ວ ເອົາຊະອັນນີ້. ປ່າມັນຮົກໂພດພີ່ນ້ອງ ແທ້ຈິງມັນກໍມີຢູ່ ເອົາຍາກ ຫາໄປເລື້ອຍໆ ໄດ້ເອົາໄດ້ກໍເອົາ ໄດ້ເອົາບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ຕ້ອງເອົາ ໄດ້ເອົາຍາກກໍບໍ່ຕ້ອງເອົາພີ່ນ້ອງ ໄປເລື້ອຍໆ ເຮົາຫາໄປເລື້ອຍໆ ຄືລົດຂາຍໂອ່ງນີ້. <laughs> ຫາໄປເລື້ອຍໆ ຫາໄປເລື້ອຍໆ ວ່າມີບໍ່? ຫາໄປເລື້ອຍໆ ຫາໄປເລື້ອຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປໄກແທ້ເຮີ້ຍ. ມີບໍ່ເຫັດຫະ? ໄປ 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 ນີ້ມັນຫາຍໄດ້ມາໄກປານນີ້. ເຫັນແຕ່ຮອຍໂທມາ ມັນໂທນຳເດ້. ເອົາ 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 ຊິເມືອ. ແບ່ງໂທນຳແລ້ວ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ໄວ້ພົບໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ເຮົາກໍຊິມາຖ່າຍອີກ. ບາຍບາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປແລ້ວເດີ.